ฮัลโหล မင်္ဂလာပါ จุงกะแมวบองปะโอทุกุคเนีย สวัสดีมิตรรักสายโจ๊กทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็จะขุดงมหาประปานะครับ ขุดหาประปาเพื่อจะขยับแนวท่อให้มันหนีแนวถนนนะครับ เขาจะขยายถนน ตอนนี้เราก็ต้องงมไปก่อน ค่อยๆ งมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่อยๆ ไปทีละนิด ถามชาวบ้าน ถามคนจดมิเตอร์ เขาก็ไม่รู้นะครับว่าแนวท่อไปทางไหน บอกให้เขาไปปิดน้ำ เขาไม่ปิดให้นะครับ ให้เราขุดทั้งอย่างนี้เลย ไม่มีคนมาดูด้วย งมหาไปเรื่อยๆ นะครับ ค่อยๆ ค่อยๆ ชาวบ้านก็ถือปืนถือมีดรอแล้วครับ ถ้าแตกนี่เรียบร้อยแน่เลย เกาไปเกามาก็หายคันแล้วครับ ตอนนี้ เอ้ย ไม่ใช่ เริ่มเจอแล้วครับ แนวท่อเห็นแล้วครับ นั่นแวบๆ แวบๆ เห็นกันไหมครับนั่น พอเจอกันแล้วทีนี้ก็มันแล้วครับ พอรู้ว่าแนวท่อมันวิ่งไปทางไหนแล้ว ทีนี้ก็จ้วงเอาจ้วงเอาเลยทีนี้ ไม่กลัวแตกเลยทีนี้ครับ ถ้าแตกแล้วก็โดนแท้ๆ ล่ะ ชาวบ้านถือปืนถือมีดรอ ไม่ได้ใช้น้ำ นี่เราก็โล่งแล้วครับ พอใกล้จะถึงไอ้ตรงที่จะต่อคอมพิวเตอร์เป็นท่อรถนั่นก็คอยระวังเอานะครับ ตรงนั้นก็ค่อยระวังเอา นี่เราก็จ้วงตามยาวได้เลยครับ ผมก็เพิ่งหัดขับรถเมื่อวานเนี่ย มือยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เปิดเจอมัน ก็เปิดได้ประมาณนี้นะครับ